สวัสดีค่ะ วันนี้ซื้อหม้อไฟเกาหลีรสต้มยำกุ้งมากินค่ะ เป็นการลองครั้งแรกเลยนะคะ
ต้องเอาเนี่ยก่อนปะ เขาบอกว่าแกะถุงบะหมี่ เอ่อ คือต้องทำไงอ่ะ แกะถุงบะหมี่ เครื่องปรุง เติมน้ำท่วมเส้นบะหมี่ อืมใช่ แล้วก็ต้อง <laughs> เออ ก็เทรวมกัน เติมน้ำท่วมเส้นบะหมี่ พอละมั้ง ฉีกถุงความร้อนแล้ววางไว้ที่ก้นถ้วย เติมน้ำพอดีกับขอบด้านล่าง เออ เออ เฮ้ยชะ อืม ฉีกถุงความร้อน แล้ววางไว้ที่ก้นถ้วย ต้องเขย่าต้องอะไรปะ จากนั้นเติมน้ำให้พอดีกับขอบด้านล่าง งง เติมน้ำเหรอ ถูกปะเนี่ย หุ
ยังไม่ถึงขอบเลยนะลูกอ่า อ่ายังไม่ถึงขอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถึงยัง
เออ
แล้ววางไว้ในถ้วย ปิดฝา รอประมาณเจ็ดนาที
ปิดฝาแล้ว
จึ๊บ
เดี๋ยวรอ เจ็ดถึงสิบ นาทีค่อยกลับมาดูใหม่ค่ะ
โอ้โห ร้อนร้อนหูย
อังบอกว่าร้อน
โอ
หลังจาก สิบนาที
้ยร้อนมาก
ก็ลองเอามือไปแตะดูค่ะ แล้วก็เล็งแตะตรงรูด้วยนะคะ
โอ้ยร้อน
แหมแม่นจริงๆเลย
เนี่ยความร้อนออกข้างบนรูเนี้ยค่ะร้อนมากๆเล
อาการก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ ตอนแรกอารมณ์คิดว่า
ย โอ
เอ่อความร้อนน่าจะเหมือนมาม่าถ้วยอะค่ะ
้ ร้อน
ที่เรากดน้ำร้อนใส่ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ร้อน
ก็เลยเอามือไปจับตรงรูตรงเนี้ยค่ะ โอ้โฮ ร้อนเหมือน เหมือน เหมือนเราเอามือไปจุ่มในน้ำร้อนที่เดือดแบบเดือดมากๆอะค่ะ อืม มือบวมและไหม้เลยอะ
โอ๊ยกลัวร้อนอ่ะ อุ้ยมาออกยากจัง จึ๊บ อืม มันก็คน
เอาไข่ใส่ไหม
อืม มันจะสุกไหมอ่ะ
อืมสิ
ลองนะ อืม
ดูความร้อนผับๆๆๆตรงปากถ้วยสิคะ โอ้ย แล้วก็เรามานึกได้ค่ะว่า เออ เอาไข่มาใส่ไหม เอามาใส่ทีหลังค่ะ แล้วก็ปิดฝาอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็รอใหม่ค่ะ ประมาณสัก ห้า นาทีถึง เจ็ด นาทีนะคะ ก็มาเปิดดู
อีกสักแป๊บ
ครบ เจ็ด นาทีแล้วค่ะ ลองเปิดดูว่าไข่จะสุกไหม
ว้าว
ได้ปะ
ไม่สุกดี
อ่ะคุณแม่เชิญกินเลย
ไข่ยังไม่สุกเลยลูก เอาเส้นพับลงไปสิ เอาร้อนปุ๊บปุ๊บ ไอ้ลองชิมเส้นฝั่งนี้ก่อนดิ
อืม
เส้นดิเออชิมน้ำดิ
นี่ น้
ชิมน้ำชิมเส้น อร่อยไหม อร่อยไหม
ำอร่อย
อังบอกว่า
เส้นอ่ะ
อร่อยค่ะ
ไม่ตั้งถ่าย
ลองชิมดูแล้วรสมันจะเปรี้ยวนำค่ะ ก็ ก็อร่อยดีนะ
โหแซ่บอ่ะ
เส้นจะเหมือนเส้น อ่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโดยทั่วไปเลยค่ะ
มีหลายรสเนอะ
เมนูวันนี้โดยรวมค่อนไปทางอร่อยค่ะ
อืม
ให้ เจ็ดส่วนสิบ อังบอกว่ารสชาติมันอร่อยแต่ว่าโดดไปทางเปรี้ยวไปค่ะ
ชอบไข่ แต่มันไม่เหมือนเต้า
ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ